สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ พามาดู ฝนตกแรกปั๊บดอกดินเกิดแล้วครับ ดอกดินคือดอกไม้ที่เกิดมากับดินนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นไหมนี่นะครับ นี่ครับ ดอกดินเห็นไหมฮะดอกไม้ที่เกิดมากับดิน อันนี้คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เก็บเลย อืมดอกแรกครับขึ้นมาก็จะไม่มีต้นมีใบครับเขาจะขึ้นมาเลยครับ จึงได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ของดอกกระเจียวว่าดอกดินนะครับ คือหรือดอกไม้ดินเนี่ยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับปลูกข้างๆกับ ถั่วบราซิลนี่นะครับปลูกกระจายกระจายไว้ในสวนนะครับ บำรุงดินได้ด้วยคลุมดินได้ด้วยนะครับ กระเจียวเนี่ยนะครับ ที่เพื่อนๆ หลายๆคนเอาไปปลูก ดอกขึ้นมาหรือยังครับ ดอกสวยแบบนี้ไหมนี่นะครับ อันนี้ทานได้แล้วนะครับเนาะอ่อนดีนะครับ วัดยังไงว่าอ่อนครับ นี่ฮะหักง่าย กินสดได้เพื่อนๆ กระเจียวหรือดอกดินนะครับ พันธุ์ เพชรน้ำผึ้งนะครับ ก็จะมีความหวานความหอมนะเพื่อนเนาะ เพื่อนๆทานแล้วก็จะติดใจนะครับ ใช้ทำอาหารได้หลากหลายนะครับ หัวพันธุ์ต้นพันธุ์นี่เราขายหมดแล้วนะครับ แต่ว่าการแนะนำให้เพื่อนๆดูนะ ที่เหลือก็เก็บไว้ติดสวนเนี่ยนะครับ เอาไว้กินนะครับ เพื่อนๆปลูกไว้ครั้งเดียว ได้กินตลอดไปนะครับ เพราะว่าหัวเขาอยู่ในดินเขาก็กระจายเกิดกระจายเกิดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ปลูกอาหารร้อยปีนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับเพื่อนๆก็ส่งเสริมเพื่อนๆปลูกนะ อาหารที่หลากหลายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือกระเจียวเนี่ยนะครับเนาะกระเจียวก็จะมีสายพันธุ์ที่มีกลิ่นแรงหน่อยก็จะกินยากนะครับ แต่สายพันธุ์นี้เนี่ยเพื่อนๆกินง่ายนะครับ กินดิบได้เลย นี่นะครับเพื่อน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ